เริ่มกระดาษไอ้ที่ตะเกียบไหมไม่ต้องที่ตรงนะมันคว้างไม่มาเนี่ย หรือมันไม่รู้เบอร์
รู้ไหมรู้ไหม
มันไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ นี่จะรู้อ่ะมันอยู่ในไหม มันตรงนั้นที่เอามือเลย นี่ไงบอกมุกแล้วต้องมือต้องเสียไม่ลอยเว้นนะน้องมันอย่าลืมกับนี้ นัวตั้งแต่ตอนนู้นเลยน้องตอน